ช่วงเช้ามืดของวันนี้ก็เป็นข่าวเศร้าของพี่น้องปวงชนชาวไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยมีสำนักพระราชวังก็ประกาศว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรด้วยสภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้คณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแต่พระอาการประชวรก็ทรุดหนักลงตามลำดับนะครับ และเสด็จสวรรคตเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กรุงเทพมหานคร สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษานั่นเองนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรนะครับ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทรงเป็นพระธิดาในพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากรนะครับพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงอภิเษกสมรสกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จออกทรงพระผนวดทรงปฏิบัติพระราชภารกิจในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ได้อย่างดียิ่งนะครับ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถถือเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ วันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งพระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพและความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้นะครับ และก็ประชาชนในชนบทห่างไกล โดยเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทั่วทุกหนทุกแห่งในแผ่นดินไทยนี้